สวัสดีจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาขยะไปถิ่มค่ะ นี่ดอกไม้ของเบียวที่ปลูกไว้เนาะค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ หลอด หลอดหิมะ มาได้เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้เบี้ยวเริ่มสวยแล้วค่ะท่านผู้ชม บานเต็มที่เลยค่ะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลแล้วเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ เปรี้ยวก็กลับมากินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลาสิบองศาอากาศก็กำลังเริ่มดีนะคะ แดดกำลังออกสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม หลังจากกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ให้พ่อบ้านล้างถ้วยเก็บทำความสะอาดครัวโป้งปังโป้งปังอยู่ค่ะ เปรี้ยวก็จะได้ออกมาทำ YouTube เนาะค่ะ อีกประมาณสิบห้านาทีเปรี้ยวก็จะไปทำงานนะคะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม อ่า เปรี้ยวต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะ ที่วิดีโอที่แล้วที่เปรี้ยวออกมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะ เพราะว่า อ่า เปรี้ยวนะเห็นคอมเมนต์หลากหลายค่ะ แต่เปรี้ยวก็บ่ได้ถือสาอหย่างแต่คอมเมนต์นี้เป็นอหย่างที่รุนแรงนะคะ แล้วก็เขียนคำพูดที่ไม่สวยงามนะคะ เป็นคำพูดที่ อ่า เหยียดแรงแล้วก็คำพูดบ่สุภาพหลายคำนะคะ นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องจัดไว้เป็นระเบียบเนาะค่ะเนาะ เพื่อเกิดระเบียบในในช่องของตัวเองเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมการที่เปียวออกมาเฮ็ด <coughs> คลิปเรื่องราว ของเมียฝรั่งหรือว่ามาดามในต่างแดนให้ท่านผู้ชมฟังนี่คือว่า ต้องการอยากให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่ามีสาวไทยหลากหลายท่านนะคะ ที่ต้องการอยากมีแฟนอันต่างชาติ อยากมีแฟน ในต่างแดนนะคะ เพราะว่าความมักความหักของคนต่างกันนะคะ ความชอบความรสนิยมของคนก็ต่างกันออกไปเนาะค่ะเนาะ ชอบสิ่งใดก็อยู่กับสิ่งนั้น ถ้าเฮาบ่ชอบสิ่งใดเฮาก็บ่อยู่กับสิ่งนั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เปียวก็คิดแบบนั้นนะคะ เรื่องน้องเอ็มนี่ เปียวรู้จักน้องเอ็มมาทั้งหมดหกปีแล้วนะคะ น้องเอ็มเนี่ย <coughs> มาอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ มาวีซ่าแรกเลยนะคะ เป็นวีซ่าที่ว่า มาเลี้ยงน้องนะคะ เขาจะมีวีซ่าที่วัยรุ่นนิยมมากัน คือวีซ่ามาเลี้ยงน้องแล้วก็มาเรียนนะคะ แล้วก็เขาสามารถหาเฮ็ดงาน แล้วก็เสียภาษี แล้วก็ได้เรียนภาษาพร้อมนะคะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะ หลังจากที่น้องมาวีซ่านี่ได้ปีนึงเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดให้น้องได้เรียนรู้จากผู้ชายที่เปียวเฮ็ดวิดีโอออกไปนะคะ อ่าพอเรียนรู้จากผู้ชายเนาะค่ะเนาะ น้องก็ได้เลือกผู้ชายนะคะ อ่าหลังจากที่ลองเรียนรู้เบิ่งสองสามคน แล้วคนนี้เป็นอีหยังที่ว่า เป็นผู้ใหญ่แน่ความคิดความอ่านนะคะ น้องก็เลยตัดสินใจคบกับคนนี้ น้องเองก็บ่ได้ขี้ร้ายไทยปีนะคะน้องเป็นคนสวยค่ะสูงยาวขาวขาวเข่าดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีเป็นคน เป็นเด็กน้อยนะคะร่าเริงแจ่มใสนะคะแต่ สิ่งหนึ่งที่น้องต้องการ มาเฮ็ดงานในต่างประเทศนะคะน้องต้องการที่จะเลี้ยงดูอุป อุปการะ บิดามารดาทางเมืองไทยแล้วก็มีลูกลูกติดนะคะน้องก็มีลูกติดคนนึงนะคะ คือส่วนมากแล้วผู้หญิงไทยที่เดินทางสายฟอหรือว่ามาต่างประเทศนะคะ คือเขาคิดว่าตัวเขามีตำหนิแล้วก็ เขาคิดว่าบ่มีผู้ใดต้องการเขา ความคิดของส่วนตัวของแต่ละคนที่พี่ออกมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ความคิดก็แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องมาใช้ชีวิตอยู่ทางนี้เนาะค่ะตอนน้องอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะแล้วน้องก็ได้เฮ็ดงานเงินเดือนของน้องนะคะก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น บาท ต่อเดือนนี้ถือว่าเยอะนะคะสำหรับเด็กน้อยอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะ แล้วพอน้องมาได้พบเจอเขาแม่นบ่คะก็ได้เรียนรู้จากกันตอนเป็นแฟนท่านผู้ชม เจ้าเคยเห็นเขาไหม้ป่ามันบ่อ่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ความสวยความงาม อ่าคือจังผู้เฒ่าเพิ่นเคยว่านั่นล่ะค่ะ น้ำต้มผักก็ว่าหวานนั่นล่ะค่ะ บัดนี้สิ่งที่จะพลิกผันในชีวิตของน้องนั้นคือตอนน้องกลับไปรอวีซ่านะคะเนื่องจากว่า อ่าวีซ่าหนึ่งปีที่น้องเฮ็ดมาหมดแล้วแล้วน้องก็เที่ยวมาเที่ยวไปนั่นคือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็น้องเลยตัดสินใจเฮ็ดวีซ่าอ่าถาวรวีซ่าถาวรนี่ก็เป็นวีซ่าที่ได้อ่าหมายเลขสี่โตแล้วก็อาศัยอยู่ประเทศนี้สองปีจังซี่นะคะแล้วเราก็จะได้รับสิทธิพิเศษเหมือนคนประเทศนี้จังซี่นะคะ น้องก็เลยกลับไปรอวีซ่านั้นอยู่เมืองไทยนะคะในขณะเดียวกันน้องก็มาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็กลับไปนะคะเรียนรู้ผู้ชายไปด้วยนะคะ หลังจากที่ผู้ชายลงไปหาอยู่เมืองไทยนะคะเขาก็ไปมาหาสู่กันอยู่แบบนั้นนะคะเป็นปีสองปี แล้วน้องเกิดท้องค่ะในช่วงที่รอวีซ่าค่ะท่านผู้ชมแล้ว ในช่วงที่โลกมาแม่นบ่คะท่านผู้ชม การติดต่อสื่อสารอหย่างหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปนั่นแหละค่ะคือเหตุผล ว่าเป็นหยังจังมีปัญหาระหว่างเขา ในช่วงสองปีที่น้องอยู่เมืองไทยนะคะน้องท้องแล้วก็คลอดลูกนะคะ อ่าคือคู่ชีวิตมันได้ห่างกันไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีก็คือว่าความรู้สึกที่ ห่างกันระยะทางนะคะ บางคน มันเป็นอีหยังที่พิสูจน์ใจนะคะสำหรับเปียวเปียวคิดว่า คนเฮาจะฮักหรือบ่ฮักกันในช่วงระยะเวลาสองปีถ้าคนฮักกันเพียงพอ เขาจะต้องการกันแล้วก็อยาก อยากใกล้อยากใกล้ชิดอยากใช้ชีวิตด้วยกันจังซี่นะคะ น้องก็เลยถามผู้ชายนะคะว่ายังต้องการให้น้องกลับมาอยู่บ่เขาคุยกันแล้วเนาะค่ะเนาะก็มีล่ามแปลให้นั่นแหละค่ะ เพื่อนเขาก็เป็นคนไทยนั่นแหละค่ะเป็นคนแปลให้ เขาบอกว่าเขาต้องการแล้วเขาก็ต้องการจะรับดูเลี้ยงดูลูกนะคะน้องก็เลยตัดสินใจเอาลูกนั่นแหละค่ะ เนาะค่ะเนาะเพราะหลังจากที่ อ่า น้องได้ คลอดลูกเนาะค่ะตอนนี้สองปีแล้วแล้วบัดนี้การล้อเรื่องราวนะคะที่เปียวเฮ็ดวิดีโอออกมานะคะสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะ ตอนนี้ลูกก็ยังอยู่เมืองไทยนะคะแต่โตน้องนะมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วนะคะตอนนี้น้องกลับมาอยู่ได้ครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วน้องก็ได้ วีซ่าสองปีที่น้องรอคอย แล้วเป็นหยัง ลูกถึงบ่ได้มา ลูกบ่ได้มาเพราะว่าพ่อต้องลงไปหับค่ะ ต้องมี กระดาษนะคะยืนยันแล้วก็ไป หาทนายความนะคะ ไปยืนยันว่าเป็นพ่อของเด็กคนนี้นั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวค่ะท่านผู้ชมว่า คู่ของแต่ละคนนะคะมีเรื่องมีราวให้เฮาต้องเรียนรู้นะคะ คนทุกคนมีเรื่องมีราว ที่แตกต่างกันออกไปนะคะการที่เฮาจะเดินเส้นทางสายฝอการที่เฮาจะรู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเป็นแบบใดเฮาบ่สามารถรู้ได้ค่ะว่าคู่ของเฮา จะเป็นแบบใดหลังจากคบกันไปสามปีหรือสี่ปีนะคะ คนเฮาเนาะค่ะมนุษย์เรายากแท้อย่างถึงนะคะอันขนาดคนใส่ภาษาเดียวกันเฮาก็ยังต้องยากในการเรียนรู้ใจกันนี่เขาเป็นคนละภาษานะคะอันนิสัยใจคอก็แตกต่างกันออกไปนะคะน้องกับแฟนใส่ชีวิตเรียนรู้กันมาได้สี่ปีสี่ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วตอนนี้เขาก็ยังต้องเรียนรู้กันไปอีกหลากหลายอย่างนะคะเพื่อนๆรอบๆตัวน้องก็ให้ความเห็นว่าถ้าเป็นไปบ่ได้ก็เลิกซะ รวมถึงตัวเปียวเองนะคะก็เคยให้คำแนะนำไปแต่น้องต้องการที่จะ ดึงคู่ชีวิตแล้วก็อยากใส่ชีวิตร่วมกันให้เต็มที่นะคะเปียวก็ฝากบอกน้องนะคะว่าถ้าคู่ชีวิตมันไปบ่ได้นะคะบ่มีผู้ใดผิดบ่มีผู้ใดถูก ถ้าเฮาไปดึงคาราคาซังแล้วเฮาต้องทุกข์ระทมนะคะคนที่ทุกข์คนที่เสียใจคือตัวเฮานะคะ อ่าแล้วอายุน้องยังหน่อยนะคะก็ให้ข้อคิดแนะนำไปหลากหลายอย่างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะน้องจะเลือกสิ่งใดนั้นเฮาก็คอยติดตามในอนาคตนะคะ เปียวบ่สามารถบอกได้ในตอนนี้เนื่องจากว่าเรื่องนี้ยังใหม่อยู่นะคะ แล้วการเรื่องนี้ที่เปียวออกมาเล่านะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจเฮาบ่สามารถบอกได้เลยว่าคนที่เฮาพบเจอครั้งแรกนะคะหรือว่าเฮาใส่วิธีเรียนรู้ใจกันเนี่ย ต่อสิให้สี่ปีห้าปีหรือสิบปีนะคะบางคนอยู่กันตลอดชีวิตมือหนึ่งมากะขอแยกทางกัน คือวัฒนธรรมต่างกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ความมักความชอบต่างกันนะคะมีหลากหลายอย่างที่อยากจะพูดแต่ บางสิ่งบางอย่างมันพูดออกสื่อได้บ่ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาติดตามไว้เนาะค่ะว่าวิดีโอหน้าเปียวจะมาพูดถึงอีหยังเปียวจะมาพูดเกี่ยวกับคู่ชีวิตแล้วก็คู่ชีวิตปัญหาที่พบเจอที่สุดเมียฝรั่งคืออีหยังนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมติดตามกันตอนต่อไปเนาะค่ะดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีนะคะ